สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เรียนในการติดตั้ง HOBO กันนะคะ ก็คือเครื่องมือวัดสภาพแวดล้อมทางอากาศนะคะ ก็จะมีเรื่องของแสงนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะคะ มันก็จะอยู่ในเครื่องมือ จริงๆแล้วมันมีอุปกรณ์หลายยี่ห้อนะคะ เราก็เลือกใช้ยี่ห้อนี้ ซึ่งเรียกว่า HOBO นะคะ ตัวอุปกรณ์เนี่ยค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์วัดแสงนะคะ ตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ตัวที่จะต่อกับคอมพิวเตอร์ค่ะเขาก็จะมีฐานมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างอันตัวเนี้ยค่ะ ฐานเป็นแบบนี้นะคะ จะมีร่องอยู่ตรงนี้ แล้วอันนี้ก็มีร่องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบก็คือดูตามร่องนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วเราก็ต่อ ยู เอส บี กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็ เป็นของการวัดแสงนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือตัวของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวที่จะต่อนะคะ ที่เสียบสายก็คือสายอันนี้นะคะ เสียบต่อเข้าไป อ่า แล้วก็ต่อกับ ยู เอส บี กับเครื่องเหมือนกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลดนะคะ ตัวของ HOBO นะคะ HOBO ที่เป็น ตัวของโปรแกรมของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปที่ ตัว ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า HOBO นะคะ ดาวน์โหลด ได้เลย มันก็จะเจอนะคะ อันดับแรกเลย ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะคะ แล้วแต่เราว่าเครื่องคอมเราเป็นแบบไหนนะคะ ของอาจารย์เป็น Windows ก็เลือก Windows ได้เลยนะคะ ทีนี้ข้างล่างนี้มันก็จะดาวน์โหลดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ Open ก็คือคลิกเปิดแล้วก็มันก็จะ next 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 ไปเรื่อยๆก็จะเสร็จนะคะ แล้วก็จะได้หน้าตาออกมา เป็น หน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกไปได้เลย อ่ะพอเปิดออกมานะคะ ตัวของ ตัวของ HOBO นะคะ มันก็จะ ให้เรา connect สายนะคะ อาจารย์ก็จะ connect เข้าไปนะคะ ทีนี้จากตรงนี้ที่มันบอกว่าไม่เจออะไรตอนเนี้ย นะคะ no device connect นะคะ พอเราเสียบสายเข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะ หาและว่าเจออุปกรณ์หรือเปล่านะคะ ซึ่ง แล้วอุปกรณ์หายไปไหน อ่ะเจอแล้วนะคะ อุปกรณ์ หนึ่ง device connect นะคะ ก็คือ พบอุปกรณ์แล้วนั่นเองนะคะ แล้วตัวหน้า HOBO เนี่ยค่ะ มันก็จะมีอยู่ ตรงนี้นะคะ ไฟล์ device edit view window แล้วก็ help นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราจะใช้กันจริงๆเนี่ยก็คือตัวของ device นั่นเองนะคะ ซึ่งพอเรา connect เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะ อันดับแรกเลยเราต้องเช็คว่าตัวของเอ่อตัวเครื่อง HOBO ตัวนี้ค่ะ มันมีสถานะเป็นยังไง ตัวแบตเตอรี่เต็มหรือว่าหมด หรือว่ามี memory มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้เราต้องเช็คก่อนทุกครั้งนะคะ อ่ะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ connect เราจะต้องไปที่ไหน เราต้องปิดอ่ะ อ่ะ เราปิดก่อนเปิดใหม่ โอเคนะคะ มาที่ status นะคะ เมื่อกี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ พอมาถึง status จะพบว่าอันนี้ค่ะ มันก็จะบอกว่ามันเป็นตัว HOBO รุ่นไหนนะคะ temperature relative humidity ก็คือวัดอุณหภูมิและความชื้นนะคะ ส่วนที่เราจะต้องดูก็คือแบตเตอรี่นะคะ ตอนนี้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็อุ่นใจได้นะคะว่าเรายังไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะคะ ตัว memory ที่ใช้ไปนะคะ ตอนนี้ใช้ไปอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกเยอะนะคะที่เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้นะคะ แล้วทีนี้ เช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็กดโอเคไปเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาเริ่ม อ บอกให้ตัวเครื่องเนี่ยค่ะ เก็บข้อมูล จะให้เก็บทุกๆกี่นาทีนะคะ เราก็มาที่คำว่า device แล้วก็ไปที่คำว่า launch ตัวนี้นะคะ คลิกขึ้นมา คราวนี้มันก็จะบอกว่าชื่อของเครื่องเนี่ยคือชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้ว ตรง logger เอ่อ logging interval ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะบอกว่าเราจะเก็บข้อมูลกี่นาทีนะคะ ได้ตั้งแต่ หนึ่ง วินาทีนะคะ ไปจนถึง สิบสอง ชั่วโมง หรือถ้าอยาก custom ก็คือเก็บมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยก็ทำได้เลยนะคะ ซึ่งการเก็บข้อมูลกี่นาทีหรือกี่วินาทีเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งในครั้งนี้ในบทปฏิบัติการเนี่ยค่ะ อาจารย์ให้เก็บทุกๆ หนึ่ง นาทีนะคะ เพราะว่าเพื่อดูความผันแปรของ อุณหภูมิความชื้นในทุกๆ หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วตัว logging interval เนี่ยค่ะ มันจะไปสัมพันธ์กับ logging duration ตรงนี้นะคะ ก็คือพอเราคลิกว่ามันให้เก็บทุกๆ หนึ่ง นาทีเนี่ยค่ะ เรามาดูตรงนี้ว่ามันจะสามารถเครื่องนี้ค่ะ แบตเตอรี่จะสามารถอยู่ได้กี่วัน ก็คือสามารถอยู่ได้ ยี่สิบเก้า วันนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนมาเก็บทุกๆ หนึ่ง วินาที ตรงนี้เปลี่ยนเลยทันที เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเก็บได้แค่ สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่ามันเก็บถี่มากนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติเราเก็บทุกๆ สิบ นาที มันจะสามารถอยู่ได้ สองร้อย เก้าสิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่า งานของเราเนี่ยเราจะต้องการเก็บถี่มากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ในบทปฏิบัติการนี้ให้เราเลือกเป็นหนึ่งเอ้ยหนึ่งนาทีนะคะ เป็นหนึ่ง minute นั่นเองนะคะ ส่วน logging mode เนี่ยค่ะ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็น fixed interval ก็คือเลือกให้เก็บทุกๆหนึ่งนาที fix ไปเลยนะคะ และทีนี้ถามว่า start logging แปลว่าอะไร ก็คือ จะบอกให้เครื่องเนี่ยค่ะ เริ่มต้นเก็บข้อมูลตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราเลือก now ก็คือณปัจจุบันเนี่ยที่เราคลิกเนี่ยค่ะ มันจะเริ่มเก็บข้อมูลเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเริ่มสตาร์ทให้เก็บข้อมูลนะคะ เมื่อใกล้ที่เราจะเอาไปวางเครื่องมือไปวางนะคะ แต่ถ้าเราไม่สะดวก เราจะต้องอมีคอมพิวเตอร์ไว้แถวนี้ แล้วก็เราติดตั้งอันเนี้ยแล้วไปวางไว้ที่หลังนะคะ เราสามารถที่จะบอกได้ว่าจะให้ติดตั้งในวันที่เท่าไหร่ เวลาที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเพื่อความปลอดภัยอาจารย์ก็จะให้เราเลือก now ไปเลย ก็คือติดตั้งมันตอนนี้แหละนะคะ ให้มันเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยไปเลือกข้อมูลเอาเองนะคะอพอเราเลือก start logging แล้ว มันก็จะถามว่าแล้ว stop logging เนี่ยค่ะ เราจะเลือกยังไง stop logging หมายความว่าเครื่องเนี่ยจะหยุดเก็บข้อมูลเมื่อไหร่นะคะ อันแรกเนี่ยค่ะ ถ้าเราเลือกอันนี้นะคะ when memory fills เนี่ยค่ะ แปลว่าถ้าข้อมูลเต็มนะคะ มันจะเลิกเก็บทันที เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรา มีข้อมูลเมื่อกี้เราบอกว่าเราเหลืออยู่อีก มีเก็บข้อมูลไปแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติมันเก็บจนเต็มเนี่ย มันจะไม่เก็บข้อมูลอีกอันอื่นอีกต่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เรามั่นใจว่าข้อมูลเราเนี่ยมันมีความกว้างพอดีกับเวลาที่เราวางไว้นะคะ แต่ถ้าเราเลือก never นะคะ อันเนี้ยจะแปลว่าถ้าตัว memory เต็ม มันจะเก็บข้อมูลทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อันตรายสำหรับข้อมูลที่ถ้าเราไม่ไปเอาข้อมูลออกมาสักทีนะคะ ข้อมูลจะถูกเซฟทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่เนื่องจากบทปฏิบัติการเนี้ยเราทำอยู่แค่ไม่กี่วันนะคะ เพราะฉะนั้นตัว never เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้เลือกตรงเนี้ยเป็น never หรือไม่ก็เป็นเป็น memory fill เนี่ย อันนี้เลือกได้ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเราเก็บในระยะสั้นนั่นเองนะคะ ส่วน push button เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปกดหยุดเองนะคะ ในในตัวเครื่องเนี่ย แล้วมันก็จะหยุดได้เองนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเลือกอันนี้หรอก เราก็จะเลือกอยู่สองอันเนี่ยนะคะ เลือกอันไหนก็ได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเลือกเหล่านี้หมดแล้วนะคะ เราก็มาคลิกที่ start ก็คือให้เครื่องเนี่ยเริ่มทำงานได้เลยนะคะ อาจารย์คลิกปุ๊บ อ่ะทีนี้มันก็จะเริ่มบอกเครื่องให้ทำงาน ทีนี้เราจะสังเกตได้ว่าเครื่องจะทำงานหรือไม่ทำงานยังไงเนี่ยค่ะ ให้เราดูตรงไฟที่กระพริบนะคะ ถ้าเครื่องทำงานแล้วเนี่ยไฟมันจะกระพริบนะคะ ไฟสีแดงตรงเครื่องตรงจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้มันจะกระพริบปิ๊บปิ๊บเป็นสีแดงก็คือเริ่มเก็บข้อมูลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เริ่มเก็บข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็จบแค่นี้เสร็จแล้วเราก็ไปติดตั้งเครื่องมือกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะติดตั้งแบบไหนกันบ้างนั่นเองนะคะ